พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันศุกร์ สัปดาห์ที่ห้าของเทศกาลปัสกานี้เรามีข้อรำพึงเป็นอาหารฝ่ายจิตดังนี้ ในบทอ่านที่หนึ่งนั้นบรรดาคริสตสาวก ได้เลือกและส่งคนไปอธิบายข้อควรปฏิบัติ ในฐานะคริสตชน และไม่ให้เป็นภาระแก่คริสตชนใหม่ ให้งดเว้นการทานเนื้อสัตว์ที่ถวายให้รูปปฏิมากรรูปเคารพ ที่ คนสมัยนั้นเขาก็มีเหมือนกัน และงดเว้นการแต่งงานที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่แน่นอนสิ่งที่ขาดเสียไม่ได้ซึ่งเป็นหัวใจ ของคริสตชนนี้ก็คือการปฏิบัติตามพระบัญญัติสิบประการ ซึ่งพระเยซูเจ้าย่อให้เราเหลือสองประการเท่านั้น คือรักพระเจ้าสุดหัวใจ และก็รักคนอื่นเหมือนพระเจ้ารักเรา ส่วนในพระวรสารวันนี้ พระองค์บอกว่า นี่คือบัญญัติของพระองค์ คือให้เราทั้งหลายรักกันและกัน เหมือนที่พระองค์ทรงรักเรา การรักเพื่อนมนุษย์ เหมือนรักตนเอง ยังถือว่าน้อยมาก เพราะเรารักตัวเอง ก็น้อยอยู่แล้วแม้จะมากที่สุดแต่ก็ยังน้อย แต่ถ้าเรารักจริงเราต้องรักคนอื่นเหมือนพระองค์รักเรา ซึ่งความรักนี้ก็ไร้ขอบเขต คุณแม่เทเรซาแห่งกัลกัตตา เป็นแบบอย่างแก่เราในเรื่องนี้ ท่านรักคนจนคนป่วยคนพิการคนไร้ญาติ ท่านเห็นพระคริสต์เจ้าในตัวของคนเหล่านี้ และเห็นพวกเขาในองค์พระคริสต์เจ้า วันหนึ่งเมื่อท่านพูดกับเยาวชน ท่านสอนเขาว่า มีสายใย ความเชื่อมโยงระหว่างการภาวนาและความเชื่อ และความรัก และการรับใช้ ขอให้พวกเธอมั่นใจว่า ถ้าพวกเธอมีความรักต่อองค์พระเยซูเจ้าจริงๆพวกเธอก็จะสามารถทำสิ่งใหญ่โตได้ เมื่อสวดภาวนา พวกเธอก็มีความเชื่อ และเมื่อมีความเชื่อ ก็จะมีการรับใช้ และไม่มีการรับใช้ ก็คือความรักที่แท้จริงที่พระเยซูเจ้าได้บอกกับเรา ดังนั้นพี่น้องที่รัก หัวใจของศาสนาคริสต์ของเราก็คือ ความรัก รักและรับใช้ซึ่งกันและกันในครอบครัว รักและรับใช้ซึ่งกันและกันในสังคม และดังนี้ เราจะมีความสุข เพราะว่า สิ่งที่เรากระทำในเวลานี้ ถูกจารึกไว้ในสวรรค์ และวันในสุดท้ายของชีวิตนั้น ก็จะได้ยินคำว่า เชิญมา พวกเจ้าที่ได้ปฏิบัติตามสิ่งที่เราสอนเชิญมาอยู่ในพระอาณาจักรของพระบิดาเจ้าเถิด ถ้อยคำนี้เราอยากจะได้ยินใช่ไหมครับ ก็ขอให้เราได้ปฏิบัติเวลานี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ